สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องการติดตั้งเทมเพลตจุมล่า เว็บไซต์ที่ทางโครงการติดตั้งให้กับท่านสมาชิกคือเว็บไซต์โปรแกรมสำเร็จรูปจุมล่า 1.5 ดังนั้นเทมเพลตที่เราจะโหลดมาติดตั้ง ก็ต้องเป็นจุมล่า 1.5 เช่นกันนะคะ บางครั้งอาจจะใช้ 1.0 ได้ แต่เพื่อป้องกันความผิดพลาดต่างๆ ขอให้ใช้โปรแกรมที่ตรงกันกับเว็บไซต์นะคะ ก็คือเทมเพลตจุมล่า 1.5 ให้เรามาดูด้วยกันเลยนะคะ ที่ท่านเห็นต่อไปนี้คือหน้าตาของเทมเพลตจุมล่า 1.5 ที่ทางโครงการได้ติดตั้งให้ท่าน หน้าตาของเทมเพลตแต่ละตัวจะไม่เหมือนกัน และเทมเพลตแต่ละเทมเพลตก็มีตำแหน่งของโมดูลที่ไม่เหมือนกัน แต่โดยหลักทั่วไปแล้วก็จะมีโมดูลที่วางทางด้านซ้ายและทางด้านขวา บางเทมเพลตก็จะมีโมดูลที่วาง footer และ top ด้วย การที่เว็บไซต์ของท่านจะมีความสวยงาม อ่านง่าย และเป็นที่ดึงดูดใจหรือไม่ขึ้นอยู่กับเทมเพลตด้วยนะคะ เทมเพลตเปรียบเสมือนเปลือก ที่ห่อหุ้มส่วนเสริมข้างในเอาไว้ และเปลือกนี้บางครั้งก็สามารถโชว์สิ่งที่อยู่ภายในได้ด้วย ถ้าเปรียบเหมือนกับหน้าตาของมนุษย์ โมดูลที่วางอยู่ซ้ายและขวาอาจจะเปรียบเหมือนกับดวงตา จมูก ปาก คิ้ว นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเราจะเปลี่ยนเทมเพลตกันได้อย่างไร โดยทั่วไปแล้ว เราสามารถดาวน์โหลดเทมเพลตได้จากเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับโปรแกรมจุมล่า ถ้าท่านไม่ทราบว่าเว็บไซต์ชื่ออะไรบ้าง ให้เรา Search Engine นะคะ เข้าไปที่ Google นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า Free Template Joomla ค่ะ ตรงนี้นะคะ Search Engine จะค้นหาคำว่า Free Joomla Template ให้เรานะคะ เป็นพันๆเว็บไซต์เลยนะคะ แล้วที่เห็นตอนนี้ก็มีประมาณ 5 ล้านนะคะ 5 ล้านกว่าเว็บนะคะ และทางด้านขวานี้ก็จะเป็นเทมเพลตที่เขาทำขายนะคะ โดยส่วนใหญ่ทั่วไปแล้วผู้สอน จะใช้เทมเพลตฟรีของ siteground.com ค่ะ เพราะว่ามีความสวยงาม มีแบบให้เลือกมากมาย และมีความผิดพลาดน้อย นี่คือหน้าตาของเว็บไซต์ siteground.com นะคะ จะโชว์หน้าตาของเทมเพลตรุ่นต่างๆของจุมล่า มีทั้ง 1.6 1.5 และ 1.0 รุ่นที่เราจะใช้คือ 1.5 ค่ะ สมมติว่าเราต้องการเทมเพลตตัวนี้นะคะ เราก็ทำการดาวน์โหลด เว็บ SiteGround จะให้เราใส่ชื่อและนามสกุลจริงเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ให้เราใส่อีเมลของเรานะคะ เพื่อที่ทาง SiteGround จะสามารถส่งไฟล์เทมเพลตนี้ให้กับเราได้ จากนั้นก็ใส่โค้ด เพราะทางเว็บไซต์ของ siteground.com ป้องกันสแปมบอทจึงต้องมีโค้ดให้ท่านกรอกด้วยนะคะ กรอกแล้วเราก็คลิกที่ I agree และ process ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นให้เรากลับมาดูที่อีเมลของเราค่ะ มาแล้วนะคะ SiteGround เทมเพลตที่เราโหลดไปเมื่อกี้นะคะ SiteGround จะขอให้เรายืนยันการดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ของผู้สอนใช้ Firefox นะคะ เวลาที่ดาวน์โหลดก็จะเขาทาง Firefox จะบันทึกแฟ้มไว้ให้ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดใน My Document ของเรานะคะ ถ้าเครื่องใดใช้ IE ก็เขาจะถามว่าให้เราบันทึกแฟ้มนี้ที่ไหน ตกลงนะคะ อันนี้คือดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กลับมาที่เว็บไซต์ของท่านนะคะ เว็บไซต์ของท่าน การติดตั้งเทมเพลตขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์ของเรา เราต้องไปทำด้าน ผู้ดูแลเว็บไซต์นะคะ ด้านหน้านี้จะเป็นด้านที่โชว์ให้กับผู้คนทั่วไปได้มองเห็น แต่ว่า ในส่วนของผู้ดูแลเว็บไซต์ เราต้องล็อกอินเข้าไปใช้งาน เราพิมพ์คำว่า administrator ด้านหลัง /home เสร็จแล้ว enter ชื่อผู้ใช้งานที่ทางโครงการ Church in Thai ติดตั้งให้ท่านคือ admin นะคะ ส่วนรหัสผ่านทางโครงการได้แจ้งให้กับท่านได้ทราบแล้วก็ใส่รหัสผ่านของท่านเองลงไปนะคะ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วเราจะเจอหน้านี้นะคะ ซึ่งเป็นหน้าของส่วนผู้ดูแลเว็บไซต์ ผู้สอนได้เปลี่ยนภาษาจากเมนูภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยทั้งหมดค่ะ เพื่อสะดวกแก่การสอน ถ้าท่านใดที่ ชื่นชอบเมนูภาษาอังกฤษก็สามารถเปลี่ยนที่การจัดการภาษาได้นะคะ ในส่วนของแอดมินนะคะ ถ้าท่านต้องการเปลี่ยนเป็นเมนูภาษาอังกฤษท่านคลิกตรงนี้ แล้วคลิกที่ค่าปกติ ก็จะ ทางหน้าผู้ดูแลเว็บก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษให้ท่าน ตอนนี้มันเป็นภาษาไทยอยู่นะคะ รู้ได้อย่างไร ก็ดูที่ตัวนี้นะคะ รูปดาวสีเหลือง ตัวนี้จะเป็นการแสดงค่าปกติว่า เป็นค่าปัจจุบัน ก็คือภาษาไทย นี้เรากลับมาที่การติดตั้งเทมเพลตของเรานะคะ เราเข้าไปที่ส่วนขยาย ติดตั้งถอนการติดตั้ง จากนั้นคลิกที่เรียกดู ของผู้สอนได้ดาวน์โหลดเทมเพลตมาไว้ที่ โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะคะ เมื่อดับเบิลคลิกเข้าไป เราก็จะเจอ ที่เราดาวน์โหลดเอาไว้เทมเพลตนะคะ นี้เลือกอันนี้นะคะ แล้วก็คลิกและ Open จากนั้นอัปโหลดไฟล์ติดตั้งได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อติดตั้งเทมเพลตสำเร็จ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นแถบสีฟ้าๆอย่างนี้ ถ้าขึ้นสีแดงเป็นแถบสีแดงเมื่อไหร่แสดงว่าติดตั้งไม่สำเร็จนะคะ ไฟล์เทมเพลตไม่ควรจะเกินจาก 200K นะคะ เป็น 200K เพราะว่าถ้าไฟล์ขนาดใหญ่กว่านี้เนี่ย การอัปโหลดขึ้นเซิร์ฟเวอร์ จะทำให้ใช้เวลานาน แล้วเซิร์ฟเวอร์ก็จะตัดไปนะคะ ไม่สามารถอัปโหลดขึ้นไปได้ ค่ะ เรามาดูเทมเพลตที่เราอัปโหลดขึ้นไปกันนะคะ กลับไปที่ส่วนขยาย การจัดการเทมเพลต ขึ้นมาแล้วนะคะ เทมเพลตที่เราอัปโหลดมาหน้าตาอย่างนี้ให้เห็น ปัจจุบันเทมเพลตที่เราเห็นอยู่นะคะ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ ก็คือมีดาวสีเหลืองตรงตัวที่เราใช้งานอยู่นะคะ เป็นค่าปัจจุบัน ทีนี้เราจะเปลี่ยน เราก็ไปคลิกเทมเพลตที่เราต้องการจะเปลี่ยน จากนั้นไปคลิกที่ค่าปกติ ดาวสีเหลืองนี้ก็จะมาอยู่ด้านหลังเทมเพลตที่เราเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อตะกี้นี้นะคะ ดูซิว่าเปลี่ยนไหม เราเข้ามาดูที่การแสดงตัวอย่างนี่คือหน้าตาเทมเพลตที่เราเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อกี้นะคะ สวยงามนะคะแล้วทีนี้จะรู้ได้อย่างไรว่าเทมเพลตแต่ละเทมเพลตมีโมดูลตำแหน่งโมดูลอยู่ตรงไหนบ้าง ยกตัวอย่างเช่นเทมเพลตนี้เป็นต้นนะคะ เรากลับมาที่ผู้ดูแลเว็บนะคะผู้ดูแลระบบ เราอยากดูตำแหน่งของโมดูล แล้วก็ไปคลิกเทมเพลตปัจจุบันที่เราใช้งานอยู่ เข้าไปที่แก้ไข เข้าไปที่แสดงตัวอย่าง เราก็จะเห็นตำแหน่งโมดูลแล้วนะคะ นี่คือตำแหน่งโมดูลชื่อ user 3 นะคะ ตัวนี้ชื่อ top ตัวนี้ชื่อ user 4 ตัวนี้ชื่อ left ตัวนี้ right นะคะ เป็นโมดูลซ้ายและขวา ค่ะ ตัวนี้เป็นโมดูลที่อยู่ด้านล่างนะคะ ชื่อ debug เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านสามารถจัดวางตำแหน่งโมดูลตามต้องการได้ จัดวางตำแหน่งโมดูลอย่างไรจะมีสอนในครั้งต่อไปนะคะ ค่ะ นี่คือวิธีการเปลี่ยนเทมเพลตนะคะ ซึ่งง่ายมาก ท่านลองทำดูเองสัก 2-3 ครั้งนะคะ ไปเปลี่ยนประมาณ 2 หรือ 3 เทมเพลตท่านก็จะคล่องขึ้น แต่ไม่แนะนำให้ท่านอัปโหลดเทมเพลตขึ้นไปไว้ที่เซิร์ฟเวอร์มากกว่า 5 เทมเพลตนะคะ เพราะว่าพื้นที่ของท่านจะต้องเก็บรูปภาพเหล่านี้นะคะที่การจัดการมีเดีย เพราะฉะนั้นไฟล์รูปภาพยิ่งใหญ่มากเท่าไหร่ก็ใช้พื้นที่ในการเก็บเยอะ จะทำให้พื้นที่ในการอัปเดตคอนเทนต์ต่างๆของท่านเต็มเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นติดตั้งขึ้นไปดูได้ไม่เกิน 5 เทมเพลตนะคะ ถ้าเทมเพลตที่ท่านติดตั้งขึ้นไปเนี่ยไม่สวยหรือท่านไม่ต้องการ ท่านก็กลับมาที่ติดตั้งถอนการติดตั้ง เข้ามาที่เทมเพลต เทมเพลตที่ท่านสามารถลบได้จะเป็นสีเข้มๆนะคะ สีเข้มๆ ส่วนสีที่เป็นสีเทาอ่อนๆ ท่านไม่สามารถลบออกได้นะคะ เพราะว่าเป็นเทมเพลตที่ใช้งานอยู่ อาจจะลบเทมเพลตที่ชื่อ bead ออกนะคะ B นะคะ B ที่แปลว่าผึ้งนะคะ เราก็มาถอนการติดตั้งได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีฟ้าว่าถอนการติดตั้งเทมเพลตสำเร็จค่ะ ตอนนี้การติดตั้งเทมเพลตก็ได้สอนจบลงแล้วนะคะ ขอให้ท่านสมาชิกได้ลองทำในเว็บไซต์ของท่านดูนะคะ แล้วในโอกาสหน้าจะมาสอนการใช้งานโมดูลต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ